สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหาร ที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
ครับวันนี้ในรายการ Kitchen Bank ก็อยู่กับสองสาวสุดเซ็กซี่อีกแล้ว ทางซ้ายก็คือคุณจิวทางขวาปิ๊งปิ๊ง วันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่สองสาวเนี่ยจะมาทำทำทั้งคู่ครับวันนี้ วันนี้ผมก็จะอีกแล้วครับเป็นวันที่ผมขี้เกียจมากเลยคือจะไม่ทำเลยเลยฮะเราให้สองสาวเนี่ยเป็นคนทำอาหารเองดีไหม
ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองเลยครับ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
แต่ผมจะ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 ช่วยฮะ
อ๋อโอเค
ให้ให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ ป่าแต่นี่มันเป็นเมนูที่ผมว่ามันไม่ยากครับเราวันนี้เราก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะกุ้งกุ้งกุ้งเปรี้ยวหวานแล้วกันเราเรียกง่ายๆเปรี้ยวหวานอาจจะไม่เปรี้ยวจะไม่หวานนะจะออกออกเผ็ดๆนิดนึงนะฮะ
โอเค
step แรกเราก็จะเอากุ้งนะกุ้งแล้วก็เอาแบ่งกันเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
โอเคใช้มือได้เลยครับเราบอกท่านผู้ชมว่าเราล้างมือแล้ว
อ๋อ
อ๋อเราบอกท่านผู้ชมเราล้างมือแล้วแต่จริงๆเรายังไม่ล้าง
ใช่เราล้างมือแล้ว ล้างแล้วครับล้างแล้ว
ล้างแล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยแป้งนะฮะแล้วก็มีเหล้าจีนนะครับใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
ตัวช้อนใหญ่นี่
อันนี้ปะคะ
ใช่ครับช้อนที่อยู่บนโต๊ะคุณนะเขาเรียกว่าช้อนโต๊ะครับ
อ๋อช้อนใหญ่
แล้วอันนี้คะ
มันมันอยู่บนช้อนทุกอัน
ช้อนชาครับ
มันอยู่บนโต๊ะทุกอัน <laughs> มันโต๊ะทุกอันเลยวะ
ใช่เนี่ยมันอยู่บนโต๊ะมันก็ต้องเป็นช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ซีอิ๊วถั่วเหลืองนะฮะอันนี้หมักหนึ่งปีเราก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่เราบอกสูตรเหมือนเดียวกันนะเราต้องทำออกมารสชาติเหมือนกันนะต่อไปเราก็จะทำผสมซอสขึ้นมานะฮะ
อือฮึ
เราก็จะมีนี่เราก็จะใช้ซอสพริกผสมมะเขือ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะแล้วแต่แล้วแต่ความชอบใส่เหล้าจีนประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับเต้าเจี้ยวผสมน้ำมันอ่าพริกเผาคล้ายๆพริกเผาแต่ว่าเป็นแบบสไตล์ออกจีนๆหน่อยอ่าตั้งเตาแล้วครับแล้วก็เอาน้ำมันลงแล้วก็หลังจะมาผัดอ่ากุ้งก่อน
โอเค
ตอนนี้แหละมันจะเป็นช่วงที่พีคสุดๆน้ำมันนี่แหละน้ำมัน
ใช่
กระเด็นแน่ๆ
เราจะเป็นทอดแบบนี้เราจะเป็นทอดแบบนี้
เดี๋ยวผมขอทดลองก่อนนะฮะ
โอเคค่ะ
นี่มันเป็นเราช่วยสาวๆเนี่ยไอ้เนี่ยหนุ่มๆมานะมารายการนะบอกเฮ้ยทำเองดิทำเองทำเอง
ผัดเอง
ก็ผัดได้เลยนะฮะ <laughs> เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
ทำไมอันนี้มันกระเด็นเยอะกว่า
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าของคุณ
เพราะว่าก้นมันไอ้นี่ไง
ก้นมันลึก กุ้งสำคัญนะฮะอย่าให้ไหม้นะครับถ้าเกิดเห็นว่าสุกแล้วต้องเอาขึ้นเลย เฮ้ยผมชอบมากเดี๋ยวผมจะทำทำให้ดีกว่า
มันกระเด็นเยอะกว่านั้นจริงๆนะ
เราก็จะมาผัดเครื่องกันเลยเครื่องตรงนี้ของเราก็จะมีกระเทียมขิงอ่ามีขิงแล้วก็มีถั่วลันเตาหัวหอมกุ้งลงได้เลยครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตอนนี้ก็ปล่อยให้สองสาวจัดจานได้เลย
ขิง
หัวใจเธอมันช่างลึก
จากหน้าตาแล้วดูไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นของใคร
ดูฉันอยากรู้
อันนี้รู้สึกว่าแบบเขาเห็นผมเป็นหมูเปล่า
อุ้ย
เขาแบบให้ทุกอย่างเต็มๆมากเลยอ่ะมีแบบข้าวแบบแน่นเยอะๆอ่ะเรากุ้งแบบเยอะๆอ่ะเดี๋ยวอันนี้ดูแบบว่าแบบเหมือนแบบแมนๆนิดนึงแบบบูบูอ่ะ
ใช่ใช่
action action หน่อยแบบมีระบงระเบิดอะไรเงี้ยออกมา ให้เริ่มชิมเลยดีไหม
เริ่มเลยค่ะ
ผมว่ารสชาติเท กุ้งผัดออกมากำลังพอดีแบบกินเราเด้งพอสมควรก็รู้สึกว่า
หนุบ
เออหนึบๆแล้วมันไม่ไม่ไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็มจนเกินไปนะลองจานนี้ดูดีกว่า
กินน้ำค่ะกินน้ำกินน้ำ
อืมอืมอืม รู้สึกว่ารสชาติจานนี้มันจะเข้มกว่ากลิ่นขิงออกแรงกว่าเป็นไหม เป็นไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ผมต้องตัดสินเลยไหมจริงๆผมอยากให้เสมอเนี่ยแต่ว่าวันนี้ต้องมีผู้ชนะ
เอาเลยหนูเป็นคนยอมรับความจริง
อันนี้ <laughs> จานนี้ของใครเอ่ย วันนี้มาเรียนรู้อะไรบ้างดีกว่า
เวลาจะทอดกุ้งใช่ไหมก็ไม่ต้องให้มันสุกมากเพราะเราจะต้องลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งกับน้ำจิ้ม
ครับ ใช่
ได้เรียนรู้ว่าการผัดซอสเวลาการหมักกุ้งอะไรเงี้ยมันต้องใส่แป้งด้วย